นะตามลุงชุกเด้อพุ่นตุ่มรถ <laughs>
เนี่ย
เออจังน้อยจังไปถ่ายโรงเรียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะสลาย
ได้แล้วอ่ะ โดย
นั่นลานตำมาเรื่อยปุ๊บเลยบาดนี้
ไปจิตใหม่แล้วนี่เนาะ
โอ้โธ่
เจาะเลยมาให้ก่อยซื้อแล้วบ่
จะอยู่ซื้อว่าเขาสิเอิ้นให้
สาวนวล
<laughs>
สาวนวล
โอ้ยเนาะ
ว่าโหนะ ว่ากับปากข้างกระซ้ำเนาะ
เออ เสียเพิ่นกับเป็ดน้อยอันนี้ก็ได้เป็ดน้อยดินน้ำแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศสว่างกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอๆกับสว่างตอนนี้ก็อยู่ พี่แล้วบ้านสาวแตวเนาะบ้านดงมักยางเนาะตอนนี้ก็สาวแตวเพิ่นก็ป้อนข้าวลูกเพิ่นอยู่
ลงทางกู้กู้ว่าหนึ่งรู้สิลงให้เจะพอง
เพิ่น เลนไหลป้อนอยู่เดินวัดเนาะลูกเพิ่นก็มาดิดนำ บ่าวสุก ผัวสาวแก้วบ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็นำมาป้อนข้าว นั่นตับปลานวลเต้
ถึกแล้วอันนี้
สบายดีเด้อสาวนวลสาวแตว
บายดี
กับทางนั้นพ่อเป็นจังเด้กลุ่มหนาผู้ชูสบายดีเด้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ นักพิงเดดบ่
นั่งพิงแดดมันหนาว
<laughs> พูดว่าหนาวเนาะ
ใครแดดบ่เมื่อวาน
ตามป้อนนะ
เออ
เมื่อวานจนบ่มีแดด
ลูกเลย
มื้ออื่นไข้กว่านี้ไข้อยู่ดอกเนาะ
เลย
พูดว่าลมหนาว
ทิ้งเลยทิ้งเลย
พี่จ้าแน่ลูก จ้าก่อน
หา <laughs> ทุกชาเล่นนี้เลย
นี่แหละ
เล่นหันปัญญาผุดอุ้ยคนเนี่ย <laughs>
ตำห้ามเลย
คนน้อยเล่นหันเนาะคนน้อยเนาะ
ใจก็เลยนะ
มาดีครับแล้ว ไอ้ยังอีกคน ก็ อ่าคำพูนี่
รถเขาก็ตามไปรถ
อ่าได้ลูกอ่าได้ เด็กคนพูดเนาะ
ได้ไปช้างป้อนข่าวลูก
เขาเจ้ากับปิ้งตับ
อืมข้าวเจ้ากับปิ้งตับ คืออ่อนคักแล้วเนาะป้อนเด็กน้อยกะแต่ไม่ได้เพิ่นมากิน อ่อนแขวอ่อนข้างดีนะ
คือว่ามีข่าวดีได้ของเราใหม่บ่แมว
น้ำยังคือว่าเราได้เลย
บ่ได้เฮ็ด ได้แล้ว บ่ควรจะดีบ่
เอายังวะเนี่ยเอาเอา
ตามซื่อ
ยังอันนี้เล่นตำกันเลยอันนี้เบิ่งหาเกิดกันไปแล้วฮะ
ๆเนี่ย
อื้อหือ
กินข้าวแล้วแม่นะแม่นะเอ้าเฮ้ยตั้งตามกันได้
อยากอยาก
<laughs> ยังบัดนี้
อยากจอกป้านวลได้เนาะ
โอ้ยเนาะ คนอื่นก็ไม่อยากนะ
เอ้า
เอ้าสาวด้วนนี่ บ่
หยอกป้านวล
จะว่าแล้วเห็นใช่อันว่าส่งสีแดงคือกันกับรถเราได้นี่ คายถิ่มได้อีบเนี่ยบ่บัดนี้
มากินเด้อ มากินเด้อ อิ่มแล้วบ่ป้าอิ่มแล้วบ่ มากินเด้อ กินมาเด้อ ทางโรงเรียนเพิ่นเห็นแล้วหรือว่าสาวแก้ว ยังอยู่ เพิ่นเองเจ้าไปเฮ็ด เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดบ่ เมื่อวานเนี่ยบ่ได้ไป คือว่าเนาะอาจารย์เพิ่นก็อยู่ไส
เอาเนาะ
ไม่ยังฉันวะ
เชิญมาเลยเชิญมาเลย
หัวคักแท้
ระวังระวัง
พูดมันชน มันชนส่งแดงพูดมันสีแดงกับรถเจ้าคือกับรถเจ้าพูด
กินข้าวกับปิ้งตับนี่ แข็งแห้งเนาะปิ้งตับนี่เนาะ
<laughs>
ขึ้นไปถีบเอานะแม่เฮ็ดเป็นสั่นบ่ซะ
เป็นไงก็วินหัวดอก
อ่ะขึ้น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 เด้อ อ่ะขึ้นที่
เด้อแล้วคนนี้หน่อยเนี่ย
เอาหูบ่นี่ฮะ
เออคนป่วน
อ๋อมีขี้มูกอ่ะ
ป่วนมาอยู่เลย
เออสั่นแหละอ่ะถีบถีบถีบ
ถีบด้วยหาถีบได้อยู่บ่
ถีบเด้อ ยุยุ ถีบเอาเอาเอาหมวกให้ยังอะนะ เอาใส่หมวกใส่หมวก โอ้หน่อยอ่ะหันได้หมอนี่ ที่ขี่น้อยนี่
ใส่หมวกได้บ่
ใส่หมวกลูกล่ะ เออสั่นแหละ อยู่ไปหาแม่ไปหาแม่ไปไปกินข้าวไปไปแม่แม่ไป มาแม่แม่น้ำแม่ไป โอ้แม่กินปิ้งตับผม
เบิดเด้อเด้อข่อยก็กินเด้อข่อยก็
ไปกินมาเด้อ งึก แม่ให้แม่กินเบิดบ่ ให้แม่กินเบิดเนาะ โอ้โหได้พี่น้องเลย งึกหัวอีกเอ้า ไปไปเอาปิ้งตับไป
น่ะเต้นเลาะเต้นดอง
ห่าวขนาดเนาะ
เฮ้ย
ห่าว
<laughs>
ห่าวดองดอง
อืม
เออ ปั้นปั้นแบบนี้
เออเพิ่นเป็นผู้ค้าซื้อหมูบ่พุ่น
กลางคืนมาตู่บ่อยากปิวว่าสักเดี๋ยวคือลมแห้งใช่ทางบ้านข่อยลมแห้ง อ้านอนจนบ่รับมันอ่าผัดสังกะสี ว่าอาบน้ำบ่วานนี่ ฮะ ไปอาบน้ำอยู่ว่าเมื่อวานนี่ จักว่าเซ็นด้วยจักบ่
หนาวส่งมือเลยเนาะ
หนาวแห้งเนาะมื้อนี้ก็
ส่งมือแล้ว
ยังว่าเห็นแดดแน่เนาะเอ้า
อ้าวพุ่น
ไปเหยาะทางป้าแก้วล่ะพวก
ลืมแล้วเนาะ
เล่นไปผ่อยว่าเดี๋ยวนี้ ลืมหมดแล้วแต่ก่อนนี่ญาติ
มาโรงเรียนยังบ่แล้วว่าสาวแตว
ยังอยู่ ไปบ่
ยังยังแน่นะ
อัดทวนกับเทพืชเท
โอ้
กันเปียก อัดทวนคิดว่าสิได้แต่มื้อนั้นเนาะ
มื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดบ่
มันนี่ขึ้นมา
แล้วจากหันน่ะมาเฮ็ดเรือนเจ้าต่อบัด
นะตามลูกชุกเด้อพุ่นตุ่มรถ <laughs>
เนี่ย
เออจังน้อยจังไปถ่ายโรงเรียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะสลาย
ง่ายแล้วมาดิ โดย
นั่นลานตำมาเรื่อยปุ๊บเลยบาดนี้
ปะแล้ว
จ้าถูแล้วว่ะดิจากแล้วจากแล้ว
สิไปใช้ต่อชาวแก้วบาดนี้ โอ้ไปโหลดคลิป
ขอโทษแล้วบาดนี้อย่าเข้าไปเด้อเราอะ
เอานำปลาแก้วไปเอาไว้
โหลดคลิปเพิ่นเนาะตัดอยู่นี่ไปโหลดอยู่เพื่อนชาวโพนพุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมันบ่มีสัญญาณเนาะ อ่าถ้าขอข้าเพิ่นมาหาขายยังได้สาวนวลนั่นนะ
มาขายสินใหม่แล้วนี่เนาะ
โอ้
เจาะเลยบ่ให้ข่อยซื้อน้ำบ่
เจ้าอยู่ชื่อว่าเขาสิเอิ้นให้
สาวนวล
<laughs>
สาวนวล
ไปแล้วบาดนี้
นั่นก็แบบเพื่อนเพิ่งว่ากับตาบัว
สว่างก็บ่ได้มาหาสาวแตวสาวฝนสองมื้อสามมื้อเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดโรงเรียนแล้วเนาะเฮ็ดโรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดเรือนสาวแตวต่อ ลมพัดจนเป็นเอือดเติดพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมพัดขี้หมูถูขี้ไก่บ่ว่าบ้านเพิ่นบ้านโตมา อยู่บ้านสว่างก็ลมมาบ้านสาวแตวก็ลมคือกัน สาวแตวข่อยซื้ออันย่างใส่หมูมาฝาก นักสิซักเครื่องบ่บัดนี้ อืม
เอ้ยขอบใจ ไปกันกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินแล้วก็มา ฝุ่นเล่นมานำเลย
มาแล้ว
อ้าวคนน้อยนี่บ่เห็นแม่เล่นน้ำรถ ยังได้อยากกินน้ำบ่บัดนี้
นึ่งขึ้น นึ่งขึ้น คือจ้างก็
เฮ้อ <laughs> ส่งขาดแล้วบัดดึงคน ดึงขึ้นดึงขึ้นไปปุ๊ดรถ <laughs> น้อยชาวนวล โอ้ย
เลย โอ้แม่นมันออกแล้วบ่ของแท้อ่ะ
นอหำ
จะรถเอามาเล่นบ้าง
ฮะ
เสียงจังก็
เออหมักทั่วแล้วไก่เสียเนาะได้สักข้างไอ้เนาะ หรือว่าบ่อยากเฮ็ดข้างก็ได้คันบ่อยากงัวมากินน้อยจากนวลให้มันลามขึ้นตามตะนางนี่ก็จะว่าคักบ่จัก
แม่ ทำตะนางเนาะ เหมาะ อุ้ยอุ้ยเอ้ยเพิ่นโยกได้นั่นไง
เพิ่นอารมณ์ดีเว้า
อารมณ์ดี
จะได้เพิ่นอยากนอนให้ก็แอ้แอ้แล้วก็นั่นแหละ
อารมณ์ดีแท้
<laughs> ใกล้สิเที่ยง อ้าวพี่
เอ้อยังก็สเตล
มีดีเทล
ดูดีเทลโอ้ยข่อยก็อ่านมาออกเนาะ
ซื้อโทรศัพท์เพิ่นแถมให้บ่
บ่แต่ก่อนเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่อยู่
โอ้
เวียกมีดีเทลเพิ่นเลยให้หาโตบ่
อืม เพิ่นมาให้มื้อใดน่ะ
ก็เลย แต่เฮิงแล้ว
โอ้งามเลยเนาะ
ก็ยังแต่ตัวเดียวนี่แหล้ว
เอาคือว่าหาโต <laughs> ยังเหลือตัวเดียว
ได้บ่
ก็ให้มันขาดเบิดบ่
เพิ่นให้แต่เฮิงแล้ว
โอ้ อุ้ยอุ่นบ่เฮ้ยสิอาบน้ำบ่วะนี่
บ่อาบเด้อ
โอ้
มักอาบน้ำตอนเช้ามัก
จะอาบน้ำได้ดีแล้ว
เห็นแม่อาบอาบน้ำ
ข่อยจังเลยข่อยบ่อาบได้บ่เจ้ากะ
อาบแล้ว
ปาดโธ่
เมื่อวานนี่หนาวหนาวสาวนวลข่อยขึ้นจากหัว
ว่าจังได
เอาเนาะอัน
มันเปื้อนฮะ
หมอมาลีอันเมียวาลาตีนเด้ลูกเพิ่นบัดใส่เสื้อแขนสั้นเนาะเด็กน้อยหนาวเฮ็ดใส่เสื้อแขนสั้นแม่นี่แม่ยังให้แม่บอกให้ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เลย
อาบบ่ สิอาบ
เออ
ใช่ไหม
เด็กน้อยนี่ให้
จับไปอาบน้ำโลห้องตายก็กวก
ป้าสแตล สิเอาลูกอาบน้ำติน่ะ
เพิ่นมา
โอ
อ่าแล้วเด็กน้อยบ่จักห้นาวผู้สาวบ่จักไข้เนาะ
คือเพิ่นว่าดีเนาะ
เออ
อุ่นอยู่นอกน้ำเปิดใหม่คือว่าแน่
อุ่นอยู่
อืม โอ้ปีกเอ้ยแม่เราสิซักเสือลงไปเซซะก่อนเรา
มามาแกะ มาแกะแกะออกไปเลยมา
อืมหมาอย่างนี้เต็มศพเพิ่นนั่น อืม
อ่าเต้นเนาะเต้นดง
น้ำแตกเด้อ
ทันบ่
แน่ ขึ้นละ
ขอย่านแต่บัดเวลาเจ้าบ่เห็นนะสาวแตวอย่าเพิ่นขึ้นไปง่อยยันอันตกหัวซุบลงถังนะ
อืมระวังตัวนี้เด้
คันมีฝาว่ามีฝาเอามาปิดไว้เนาะ
ขาปิดไว้ล็อกไว้
ยันเวลาเขาเข้าไปหันไปนี่เข้าในครัวอะไรอย่างบัดเพิ่นเล่นมาสิ ได้ว่ามีแนวงอย
พระรามบุรีบ่ให้มีแบบนี้นะ อืม เวลาเราอยากใส่จังเปิดเนาะ
อืม
น้อยเพิ่นสิดื้อเด้ เปิด ฮู้เปิด
<laughs>
มีความสุขเพิ่นได้ <laughs> เป็นชบแตกบ่นะ โอ้ศพแตกเลือดคือเลือดยิ้ม มันแห้งเนาะมันติได้เล็กน้อยก็ได้มันตึงมันยัง
จักมื้อใดสิเซาลมเนาะคันหนาวซื่อบ่ลมมันยังพอไคหรืออยู่ยาก
แม่ ยากว่าเด้ขี่รถขี่ร่างก็ลำบาก เย็นก็ล่าง
เอออาบช้า <laughs> อาบช้าบัดนี้ ให้น้ำเปิดใหม่มันอุ่นเนาะ
มันเป็นหัวแดงจ้าคือว่านะ ก็รับแล้วจ้ะหนาว สิเลิกๆมันแห้งเย็น เย็นบ่สแตวละ
ห่มผ้าอยู่ก็คือเย็นเนาะ
ย่านหนาวย่านนั่นเล็กน้อย
ไหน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  ไหนไหน ไหนไหนไหน
ให้หน่อยบอกเพิ่นฟ้อนบ่เออ
โอ้ น้อยๆคือบ่ให้ลูกพร
<laughs>
ตุจ้าแน่
ฮะโอ้ถูจ้า
<laughs> หูความเลยเด้เนาะ
ถูจ้าก็เป็นแล้วบัดนี้เนาะ
อ่าน้ำเต็มเลยสแตวเอ้ยบัด
เฮ็ดให้แม่เบิ่ง เฮ็ดคือแม่เบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
อืม
<laughs> เออ
เบิ่งอาการ
เพิ่นเลยปิดน้ำนะ น้ำแห้งเนาะเปิดคราวเดียวก็เต็มเลย
เอ้ยโปวด บ่หนาวบ่ นะ ซื้อหยังก็ซื้อลูกสาวแตว ซื้อหยังมาละ
มีไส้บ่คือพี่จ้ะ
มีไส้
ไส้อยู่ท้ายนี่แหละ ถามประตูแล้วอยู่มื้อนะ
ว่าตำผักแล้วมัน ผักเราเปลี่ยนอากาศแบบนี้เนาะ จบแล้ว โอเคเสือ
แต่แต่เพิ่นก็คือมาไว้แบบ แต่หึงเลยเนาะคือสิแน่นคักบัดในเฮือนเพิ่น
ซักซุมื้อว่าสแตวจะซักเสื้อ แล้วซุมื้อซักซุนึง
ใครอยู่เนาะซักเสื้อผ้าก็ไปบ่ได้ยั่วเมา ก็คือสมัยแต่ก่อนโอ้ยเสื้อผ้า ให้ยั่วมหรือว่าผู้ใดบ่มีก๊อกก็
ถูก
ได้ไปอั่น ซักอยู่หนองเนาะหนองรวม เดี๋ยวนี้สำบายเดี๋ยวนี้
มีน้ำสะดวกสบายแล้วอยากใส่ เปิด
พูนในนั้นก็เฮ็ดป้า
ก็
<laughs> โอ้ยเนาะ
อ้าวหมดนะ
แล้วก็ปากข้างกระซ้ำเนาะ
เออ เสื้อเพิ่นกับเป็ดน้อยอันนี้ก็ได้เป็ดน้อยดินน้ำแล้ว คำฮู้
ดึงกันได้ มาที่นอนกัน ตากที่นอนตก
เออตากที่นอน
ตกข้างนอก
แน่เฮาก็สิได้แนมลูกให้สาวแต้วสาวนวลเอ้ยยันหลานเพิ่น หัวซุบโน่นทางน้ำดำนั่นเนาะ แม่เพิ่นก็ไปเอาที่นอนอยู่พุ่น
เก็บที่นอนบ่ เอาเขาลูกแล้วให้เล่าซะนะ
อืมเฝ้าลูกให้สาวแต้ว
จำเรามาแต่พูด
โอ้เด็กน้อยนี่
เก็บให้
อันตรายเลยเด็กอันแบบว่าทางน้ำนี่สาวนวลเลยหลายคนเลยเนาะ
แม่นแม่น
แบบว่าแม่บ่เห็นสิเพิ่นดินน้ำมันหัวซุบลง มันถังมันหอมเนาะมันก็ขึ้นบ่ได้ อู้เนาะผู้เนาะสาวแต้วเพิ่นก็ไปตากที่นอนพูน อันนั้นสิซักเสื้อผ้าบ่บัดนี้ อ้าเถอะ โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็ขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและกับบ่ข้ามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ให้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี